The President of the Football Association of Thailand, Madam Nualphan Lamsam.
เอาข่าวดีมาเล่าสู่กันฟังนะครับ มาดามแป้งครับ คุณนวลพรรณล่ำซำก็สร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการฟุตบอลไทยอีกแล้ว หลังจากที่เป็นผู้หญิงคนแรกของโลกนะ ที่ทางด้านฟีฟ่ามอบตำแหน่งนะครับ ผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาองค์กรฟีฟ่าให้กับเธอก็เป็นคนแรกของโลก และตอนนี้ครับได้รับรางวัลอีกแล้วนะครับ รางวัลสมาคมฟุตบอลยอดเยี่ยมแห่งปี สองสมัยติดครับ ปีนี้ก็จัดที่ซาอุดิอาระเบีย เธอก็ขึ้นไปรับรางวัลแล้วนะครับ ได้ยอดเยี่ยมในระดับไดมอนด์สองปีติดต่อกัน ปีที่แล้วที่กรุงโซลนี่ก็ถูกเสนอชื่อร่วมกับจีนนะครับ แล้วก็เวียดนามปรากฏว่าเราชนะ แล้วก็คว้ารางวัลมาเป็นครั้งแรก และนี่เป็นรางวัลอีกแล้วนะครับ เป็นปีที่สองติดต่อกัน ก็ขึ้นไปรับด้วยชุดผ้าไหมสวยงาม แล้วก็บอกว่าเป็นประกายแห่งความสำเร็จ อันเจิดจรัสบนเวทีเอเชีย สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยคว้ารางวัล เอ เอฟ ซี Member Association of the Year ประเภทไดมอนด์อันทรงเกียรติ จริงๆแล้วจัดเป็น สี่ อันดับนะครับ อ่า ranking ที่อันดับ หนึ่งถึงสิบสอง เนี่ยเป็นแพลตินัม แต่ของเราเนี่ยได้เป็นระดับไดมอนด์คือ ranking ของทีมชาติไทยอยู่อันดับ สิบสามถึงยี่สิบสี่ ระดับโก โกก็เป็น ranking ยี่สิบห้าถึงสามสิบหก แล้วก็ยังมีระดับทับทิมนะฮะ ระดับ ruby เนี่ย อ่า ranking ของเอเชียอยู่ระดับที่ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบเจ็ด นะครับ โดยพิจารณาจากความโดดเด่นผลงานทั้งหลายทั้งในและนอกสนามของสมาชิก อ่า สมาคมแต่ละประเทศเนี่ย อาทิเช่นการเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันในรอบปีที่ผ่านมา แล้วก็ไทยก็ยังได้รับเลือกจากสหพันธ์ฟุตบอลเอเชียให้เป็นเจ้าภาพจัด เอ เอฟ ซี Annual Award ในปี สองพันยี่สิบหก คือปีหน้าด้วย โอ้โห ก็ถือว่าเป็นเกียรตินะ ยินดีกับมาดามแป้งครับ
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN